ครับ ห้าโมงแดดล่มลมตกนะครับนี่ก็เป็นทางขึ้นดอยพระธาตุดอยสุเทพนะครับ เออ แล้วก็จอดรถตามข้างทางนี้ก็ได้นะครับข้างล่างนี้นะครับ
อืม
วันอาทิตย์วันนี้คนก็จะน้อยหน่อยนะครับ ก็มาเดินดูเสือดูช้างนะครับเห็นมีแต่เสือเยอะเลยนะครับช้างก็มีนะครับ มาช้างมาเสือนะครับ
เขาเขา
มีคนเขามาถวายเยอะแยะเลยนะครับแถวนี้ ก็ถวายให้แก่ท้าวหลวงคงคำนะครับ ก็คงจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขาเคารพบูชานะครับ ขออะไรก็ได้ขออะไรก็ได้นะครับ ชาวบ้านก็เลย นะครับเอาเสือมาถวายนะครับ เอาเสือมาบูชากันเยอะเลย
ม้าก็มีช้างก็มี
นี่ครับ เดินขึ้นไปนี่ครับทางเลี้ยวทางซ้ายมือก็จะไปน้ำตกห้วยแก้วนะเจ้า ตำรวจท่องเที่ยวนะครับ Tourist Police ก็เดินขึ้นมานะครับอุทยานแห่งชาติ ดอยสุเทพดอยปุยนะครับ น้ำตกห้วยแก้วนะครับ โอ้หมาซ้อนสองกันมาแล้ว วิวหลักล้านอาหารหลักสิบโอ้โห สวดยอด สวดยอด นะครับสองฝากฝั่งนะครับ โอ้นู่นอะไร
ดอกไม้กันมา
โอ้ดอกดาวเรือง มาเป็นคันรถเลย
แสดงว่าคนก็มากันเยอะอยู่นะ
นี่ครับ
ดอกมาขนาดนั้นก็ไม่ธรรมดา
คิวรถขึ้นดอยสุเทพนะครับ
ปืนบุปืน
นี่ครับอนุสาวรีย์ ครับครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ อ่า รอบๆนะครับ สวัสดีครูบาเจ้าศรีนี่คือร้านขายดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ที่ทางด้านหน้า ที่จะไปสักการะนะครับ ครูบาศรีวิชัยก็เข้ามาสักการะในศาลานี้ก่อนนะครับ มีอะไร นี่คือรูปหล่อจำลองครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ที่เราจะมาสักการะบูชาในวันนี้ ส่วนทางด้านข้างนี้ครับ สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ครูบาเจ้าศรีวิชัย นี่ นี่ครับสถานี ครับ ผู้ร่วมสร้างทางขึ้นดอยสุเทพนะครับ ผู้มีอุปการะคุณนะครับ นี่ครับกำแพงแก้วรอบนี้ก็ มีพุทธบาทจำลองนะครับ อืม เข้าไปด้านในนะ นี่ครับ ปูชนียบุคคลแกนนำบางส่วนร่วมนะครับสมัยครูบาศรีวิชัยสร้างทางขึ้นดอยสุเทพนะครับ ครูบาอาจารย์เยอะเลยนะครับ ทางฆราวาสก็มีนะครับ นี่นะครับ ลูกศิษย์วัด ครับนี่ก็เป็นนะครับ สถานที่ภายในศาลาข้าง รูปหล่อครูบาศรีเจ้าศรีวิชัยนะครับ นะครับมาเดินดูข้างในแล้วก็มาดูนี่นะครับ อยากให้ทุกท่านได้รับชมเพื่อเป็นบุญตาเป็นนะครับ ลายมือนะครับรูปมือรูปเท้านะครับของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ รอยมือรอยเท้านะครับ นะครับ รอยมือรอยเท้าของครูบาศรีวิชัยนะครับ คล้ายๆเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับศาลานี้ ก็จะมีตู้นะครับใส่ของ วัตถุมงคลนะครับ ที่ระลึก เกี่ยวกับ ครูบาศรีวิชัยนะครับ มีทั้งเหรียญก็มีนะครับเหรียญเยอะนะครับ ของเก่าของแก่นะฮะ มีตะกรุดก็มีนะครับ นี่ก็เป็น ชีวประวัตินะครับช่วงที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยนำคณะญาติโยมทำ สร้างทางขึ้นดอยสุเทพนะครับ มช
เดี๋ยวไหว <laughs> โอเคว่าไงคะ
นี่ครับ เตี้ยมชต้องอย่างนี้
อ่ามาเจอใครนะ
ฮะ อ๋อเมื่อกี้เดินเกือบผ่านเห็นว่าเป็นหมาอะไรมาดูเอ้า อ๋อพี่เตี้ยมชนี่
ฝากกระแสไว้ที่หลวงตาม้าที
อ๋อ่
ที่วัดถ้ำที่เชียงดาวอะค่ะ
ขอถ่ายนะ
อยู่ที่นั่นสิบวัน
อืม
หลวงตาม้าผูกกระแสให้สวดจักรพรรดิให้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ๋อ อ๋
ค่ะ
อื
อ
ก็คือตอนนี้ก็บอกว่าใครอยากจะส่งบุญกุศลให้พี่เตี้ยอย่างเงี้ยค่ะ
ม
ก็สวดจักรพรรดิก็จะถึงพี่เตี้ยนะคะ
อืม
อ๋อ
เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ มันก็ กราบบูชาครูบาเจ้าศรีวิชัยไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะกลับแล้วนะครับ
Okay. Yeah.